พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม ระลึกถึงนักบุญอิกญาซิโอชาวอันทิโอก พระสังฆราชและมรณสักขี บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 10 จากเปาโลอัครสาวกของพระคริสต์เยซู ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ถึงบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีความเชื่อในพระคริสต์เยซู ขอพระหรรษทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์ทรงอวยพรแก่เราโดยประทานพระพรนานาประการของพระจิตเจ้าจากสวรรค์เดชะพระคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงเลือกสรรเราในพระคริสต์เจ้าแล้วตั้งแต่ก่อนการเนรมิตสร้างโลก เพื่อให้เราศักดิ์สิทธิ์และปราศจากมลทินเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยความรัก พระเจ้าทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วที่จะให้เราเป็นบุตรบุญธรรม เดชะพระเยซูคริสต์เจ้าตามพระประสงค์ที่พอพระทัย เพื่อสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระหรรษทานของพระองค์ ซึ่งโปรดประทานให้เราเดชะพระบุตรผู้ทรงเป็นที่รัก ในองค์พระคริสต์เจ้า เราได้รับการไถ่กู้เดชะพระโลหิต คือได้รับการอภัยบาป นี่คือพระหรรษทานอันอุดมซึ่งพระเจ้าประทานแก่เราอย่างล้นเหลือ ให้มีปรีชาและรอบรู้ทุกอย่าง พระองค์ทรงเผยให้เรารู้ถึงพระประสงค์เร้นลับของพระองค์ ซึ่งพอพระทัยดำริไว้ล่วงหน้าในพระคริสต์เจ้า พระองค์จะทรงกระทำตามแผนการนี้เมื่อถึงเวลากำหนด โดยทรงนำทุกสิ่งทั้งที่อยู่บนสวรรค์และบนแผ่นดิน ให้มารวมกันอยู่ใต้ปกครองของพระคริสต์เจ้าพระประมุขแต่เพียงพระองค์เดียว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ 11 ข้อ 47 ถึง 54 เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ท่านสร้างหลุมฝังศพของบรรดาประกาศกที่บรรพบุรุษของท่านฆ่า จึงแสดงว่า ท่านเห็นด้วยกับการกระทำของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของท่านฆ่าบรรดาประกาศก และท่านก็สร้างหลุมฝังศพให้ พระปรีชาญาณของพระเจ้าตรัสว่า เราจะส่งประกาศกและทูตไปพบเขา เขาจะฆ่าประกาศกและทูตบางคนและเบียดเบียนบางคน คนรุ่นนี้ต้องรับผิดชอบต่อโลหิตของบรรดาประกาศกทุกคน โลหิตที่ได้หลั่งตั้งแต่สร้างโลกเป็นต้นมา นับตั้งแต่โลหิตของอาแบนจนถึงโลหิตของเสคาริยา ซึ่งถูกประหารระหว่างแท่นบูชากับพระวิหาร ถูกแล้วเรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า คนรุ่นนี้จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนี้ วิบัติจงเกิดแก่ท่านบรรดานักกฎหมาย ท่านนำกุญแจไขความรู้ไป ท่านไม่เข้าไปแล้วยังขัดขวางคนที่ต้องการจะเข้าไปด้วย ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จออกจากที่นั่น บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีเริ่มแสดงตนเป็นศัตรู ซักถามพระองค์ถึงเรื่องต่างๆวางกับดักพระองค์เพื่อจับผิดพระวาจา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราเริ่มอ่านจดหมายฉบับใหม่ คือจดหมายที่ชาวเอเฟซัส จดหมายฉบับนี้อาจจะเป็นจดหมายเวียนที่นักบุญเปาโลเขียนถึงกลุ่มคริสตชนกลุ่มต่างๆในเอเชีย ในช่วงที่ท่านถูกจองจำครั้งแรกที่โรม ระหว่างปีคริสตศักราช 61 ถึง 63 หรืออาจจะเป็นจดหมายของศิษย์ของท่านคนใดคนหนึ่งก็เป็นได้ ผู้เขียนพูดถึงวิสัยทัศน์ของตนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์และของจักรวาลว่า ประวัติศาสตร์เหล่านี้เป็นส่วนของประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้น ซึ่งเป็นแผนความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้า ที่ทรงไถ่มนุษย์ทุกคนคืนมาโดยทางพระบุตรเยซูคริสต์เจ้า และดึงดูดสิ่งสร้างทั้งมวลเข้ามาหาพระองค์อย่างไม่มีทางทัดทานได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำการโดยทางองค์พระบุตรด้วยพลังของการกลับคืนพระชนมชีพ ซึ่งหลังจากมีชัยชนะเหนือบาปและความตายแล้ว ทรงทำให้มนุษยชาติใหม่เกิดขึ้น ได้แก่พระศาสนาจักร และพระศาสนาจักรนี้หลังจากที่ได้เรียนรู้จัก ทำให้การแบ่งแยกทุกชนิดคืนดีกันแล้ว ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นพระกายเดียวกัน ที่มีความสนิทสัมพันธ์โดยมีพระคริสต์เจ้า ทรงเป็นศีรษะ หลังจากคำทักทายตามธรรมเนียมแล้วผู้เขียนจดหมายก็ได้เขียนบทเพลงสรรเสริญ ถวายพรแด่พระบิดาเจ้าสวรรค์ที่ทรงประทานพระพรแก่มนุษย์อย่างอุดมบริบูรณ์ บทเพลงบทนี้พูดถึงความดีที่มากล้นของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงใฝ่ฝันและปรารถนาให้สิ่งสร้างทั้งมวลของพระองค์ เข้ามีส่วนร่วมในชีวิตพระของพระองค์ตั้งแต่นิรันดร พระเมตตาของพระองค์ได้ทรงกู้ สถานภาพของความเป็นบุตรของพระองค์กลับคืนมา เดชะพระคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดพ้น ได้ทรงรับการอภัยบาป ผ่านทางพระโลหิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ แต่การช่วยให้รอดพ้นเป็นธรรมล้ำลึกที่ค่อยๆเผยออกมาในประวัติศาสตร์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง ทรงรักสิ่งสร้างนานาชาตินานาชนิดของพระองค์ แต่ยังเป็นความสนิทสัมพันธ์แห่งความรัก และรักเอกภาพ คือในพระคริสต์เจ้า พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จไปด้วยการฟื้นฟูในมนุษย์ทุกคน ความคล้ายคลึงดั้งเดิมกับพระองค์และการทำให้เขาเป็นสมาชิก ของร่างกายเดียวกันแม้มีอวัยวะต่างกัน แต่เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแน่นแฟ้น นักบุญยอห์นคริสอสตอมกล่าวว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งให้พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นศีรษะของสิ่งสร้างทั้งมวล ของทูตสวรรค์และของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นจึงก่อให้เกิดความสนิทสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้ศีรษะ และเกี่ยวพันกันอย่างแบ่งแยกไม่ได้ ส่วนตัวบทพระวรสารพูดถึงบรรดานักกฎหมายในสมัยพระเยซูเจ้า ซึ่งไม่ดีกว่าบรรพบุรุษของพวกเขา พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยความจอมปลอมของพวกเขาออกมา ประการแรกทรงทำให้เขาเข้าใจว่าการที่พวกเขาเคารพและให้เกียรติบรรดาประกาศกในอดีต ล้วนเป็นการกระทำที่ไม่มีความจริงใจ เพราะในขณะที่อยู่กับพระเยซูเจ้า พวกเขาแสดงให้เห็นว่าไม่พร้อมรับฟังเสียงเรียกของพระเป็นเจ้า ดังที่บรรพบุรุษของพวกเขากระทำในอดีต บรรดาประกาศกถูกปฏิเสธและถูกฆ่า เพราะท่านเหล่านั้นทำให้มโนธรรมของพวกเขาปั่นป่วนอย่างไร บัดนี้พวกเขาก็ทำกับพระเยซูเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวจนาถของพระบิดาอย่างนั้น บรรดาผู้มีความเฉลียวฉลาดและรอบรู้ สร้างหลุมฝังศพให้กับบรรดาประกาศก ดังนั้นแทนที่จะได้สิทธิ์ติดตามพวกเขาดังที่เชื่อ กลับได้กลุ่มคนที่สนับสนุน การกระทำอันเลวร้ายของพวกเขาแทน เขากันวาริโอเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า สิ่งที่พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้เป็นความจริง อีกทั้งประวัติศาสตร์ก็เป็นประจักษ์พยานถึงเรื่องนี้ ตั้งแต่อาเบลที่ถูกฆ่าเป็นคนแรก จนถึงเสคาริยาที่ถูกฆ่าคนสุดท้าย ตามพระคัมภีร์ของชาวฮีบรู เป็นที่น่าสังเกตว่าความรับผิดชอบต่อความผิดที่เกิดขึ้น อยู่ในบริบทของพันธสัญญาเดิมเท่านั้น ดูเหมือนลูกาต้องการบอกว่า พระเมตตาของพระบิดาเจ้าสวรรค์มิได้เรียกร้องให้ชดใช้ความผิดของโลหิตขององค์พระบุตร เพราะพระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาในโลกนี้มิใช่เพื่อตัดสินลงโทษโลก แต่เพื่อโลกจะได้รับความรอดพ้น เดชะพระบุตรนั้น แต่สำหรับโลหิตของบรรดาประกาศก ชนรุ่นนี้จะต้องรับผิดชอบ เพราะผู้ที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่ถูกตัดสินลงโทษ แต่ผู้ไม่มีความเชื่อก็ถูกตัดสินลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้มีความเชื่อในพระนามของพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงตำหนิพวกเขาที่ถือว่าตนมีสติปัญญาเป็นเลิศอย่างรุนแรง รวมทั้งบรรดานักกฎหมายด้วย พวกนี้แม้มีเครื่องมือดีแต่ไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งไม่รู้จักหนทางที่นำสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า ดังที่มีเขียนไว้ในบทบัญญัติ และบรรดาประกาศก แต่ทำตนเหมือนก้างขวางคอ ทำให้ผู้คนที่ไม่รู้กฎบัญญัติหรือกฎเกณฑ์ได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของบทบัญญัตินั้นด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน